Subject and verb agreement ความสอดคล้องของประธานและกริยา หลักพื้นฐาน Singular subject singular verb ประธานเอกพจน์ กริยา เอกพจน์ Plural subject plural verb ประธานพหูพจน์ กริยาพหูพจน์ อย่างเช่น he she it มักจะเป็นกริยาที่เติม s หรือใช้กับ verb to be เป็น is นั่นเองนะคะ I you we they ใช้กับกริยาที่ไม่เติม s หรือใช้กับ are นั่นเองค่ะ เช่น she go to school every day นี้ผิด เพราะว่า she จะต้องมากับ verb ที่เติม ในที่นี้เติม es เพราะว่าลงท้ายด้วยตัว o They is happy ก็ไม่ใช่นะคะ ต้องเป็น they are happy พวกเขามีความสุข ถ้าเกิดอ่า subject หรือว่าประธานสองตัว มาเชื่อมต่อกันด้วย and ไม่ใช่แค่จอห์นเท่านั้น แต่ John and Mary John และ Mary are friends John และ Mary เป็นเพื่อนกัน ยกเว้นนะคะ ยกเว้น จะเป็นสิ่งเดียวกันอย่างเช่น bread bread and butter ขนมปังและเนยมันเป็นก้อนเดียวกัน is จะไม่ใช้ are แต่ว่าจะเป็น is my breakfast ขนมปังและเนยเป็นอาหารเช้าของฉันนะคะ หลัง subject บวก or หรือ nor ต่างๆ verb จะต้องใช้กับ subject ที่อยู่ใกล้ ก็คือ neither teacher nor students verb ตัวนี้ก็จะมากับ student นั่นเองนะคะ students ก็คือ were ไม่ใช่แค่ดู teacher และ student รวมกัน หรือว่า teacher เฉยๆ เอาตัวหลังนะคะ neither nor หลัง nor จะเป็นประธานอะไร verb ก็ต้องตามตัวข้างหลัง ไม่ว่าตัวหน้าเป็นอะไรก็ตามก็จะไม่เปลี่ยนแปลงไป หรือว่าถ้าอย่างอันบรรทัดที่สอง Neither the students nor the teacher was late อันนี้ประธานอยู่ที่ the teacher ก็จะมากับ was นะคะ ต่อไปเป็น indefinite <laughs> indefinite หรือ indefinite นะคะ indefinite pronouns เหมือนเหมือน K I T E kite อันนี้ก็ N I T E night indefinite pronouns singular pronouns อย่างเช่น ประธานเอกพจน์ อย่างเช่น each everyone everybody anyone somebody nobody ต่างๆ แม้ว่าจะเป็นทุกคนใช่ไหมคะ everyone เราแลจะดูเหมือน มีหลายคน are หรือเปล่า แต่จริงๆ everyone ก็มากับ is นั่นเองนะคะ everyone is here ทุกคนอยู่ตรงนี้ Somebody has left บางคนได้ออกไปแล้ว Plural pronouns อย่างเช่น few many several ต่างๆ Many are coming หลายคนกำลังมา อันนี้เขาย่อว่าแบบ many students many people are coming คนหลายคนกำลังมาเลยนะคะ สรุปว่าพวก everyone พวกนี้ก็จะใช้กับ is นะคะ ไม่ใช่ are ไม่ใช่ am is เท่านั้น เพราะว่าจะแลดูเหมือนเป็น singular pronoun เป็นเหมือนประธาน เอกพจน์ที่ต้องใช้กับ singular verb เท่านั้น เขาจะเรียกว่า indefinite เหมือนว่ามันเป็นคำที่ไม่ได้เฉพาะถึงใครแบบ somebody บางคน แต่ก็ไม่รู้ว่าในบางคนประกอบไปด้วยใครบ้าง everybody ก็ทุกคน แต่ไม่ได้มีรายชื่อ list มาว่าแบบ หนึ่ง สอง สาม สี่ คือใคร ก็เลยจึงเป็น indefinite pronoun นั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยว some and all any ก็ขึ้นกับคำนามที่ตามมาข้างหลัง Some of cake is gone cake cake ก็ใช้กับ is นะคะ Some of students are absent students ก็ใช้กับ absent นั่นเองนะคะ Collective nouns คำนามที่รวมกลุ่มเป็นทีม เป็น family เป็น class เป็น committee เป็นทีม เป็นครอบครัว เป็น เป็นชั้น เป็นแบบเรียกว่ากรรมการ คณะกรรมการ committee นะคะ ในที่ประชุมต่างๆ ขึ้นอยู่กับความหมายรวมเป็นหนึ่งก็คือ singular The team is winning The team ก็คือถ้าความหมายว่าเป็นรวมกันเป็นหนึ่งทีมค่ะ รวมกันเป็นทีมเดียว ก็จะใช้คำว่า the team The team is winning ทีมเนี้ยกำลังชนะแล้ว แต่ถ้าไม่ใช่หมายถึงเป็นทีมเป็นสมาชิกแต่ละคนก็จะเป็น plural The team are wearing their own uniform สมาชิกแต่ละคนก็กำลังใส่ uni แปลว่าหนึ่งนะคะ อ่า ก็กำลังใส่เครื่องแบบ ของตนเอง อะไรแบบนี้ อันนี้ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น collective nouns เป็นคำที่รวมกลุ่ม Team Family Class Committee เราจะต้องเจอบ่อยเห็นบ่อย เราก็จะจำได้เองอัตโนมัติเลยนะคะ Titles Names Periods of Times Singular verb อ่า อย่างเช่นว่า ten dollars แม้ว่ามันจะดูเป็น สิบ ดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันเป็นเหมือนหน่วยเงินหน่วยอะไรแบบนี้ก็จะใช้ is enough อ่า สิบ ดอลลาร์ก็พอแล้ว The Lord of the Rings is a famous book เราจะเห็นเติม s ใช่ไหมคะ R หรือเปล่า แต่ว่ามันเป็นหนังเรื่องเดียว เป็นเรื่อง The Lord of the Rings เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้คำว่า is นั่นเอง เป็น เป็นหนังสือที่ famous ที่โด่งดัง Five years is a long time ห้าปีมันเป็นเวลานาน ก็เหมือนว่ารวมเป็นกลุ่มเป็นแบบ period of time อะ ห้าปีนาน With there หรือ here ก็ there is ก็แปลว่ามี there are ก็แปลว่ามี there is จะตามมาด้วยหนึ่งสิ่ง There is a book on the table ก็มีหนังสือหนึ่งเล่มอยู่บนโต๊ะ There are many books on the table ก็มีหนังสือหลายเล่มอยู่บนโต๊ะนั่นเอง นี่ก็เป็นเหมือนเบสิกมาเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการใช้ subject and verb agreement agree ก็คือสอดคล้องกัน verb มันจะสอดคล้องกับ subject ตัวหน้า นั่นเอง สามารถกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กัน เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ ออกมาได้อีกนะคะ สวัสดีค่ะ